วันนี้จะกินอะไรดีนะ น้องแก้วคะ อากาศร้อนๆแบบนี้อ่ะเรากินอะไรแบบหวานๆเย็นๆกันดีไหมคะ
กินอย่างอื่นแทนดีกว่าไหมคะม้า ของหวานน้ำตาลมันเยอะนะ
อืม เรากินอะไรดีอ่ะ นี่พูดเหมือนหมอประจำตัวมากับอากงเลยอ่ะคนเป็นเบาหวานนะต้องลดอาหารเอ่ยลดน้ำตาลเอ่ย แล้วม้า ต้องคุมอะไรบ้างเนี่ย ม้าก็พยายามลดน้ำหวานแล้วนะ
นอกจากน้ำหวานแล้วอ่ะอาหารทุกหมวดหมู่นะคะก็มีผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดทั้งหมดเลยนะคะม้าแต่ว่าปริมาณเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นคาร์โบไฮเดรตหรือพวกข้าวแป้งน้ำตาลเนี่ยจะส่งผลมากกว่าเพราะว่าสามารถย่อยเป็นน้ำตาลได้เลยค่ะม้า
อืม
ที่สำคัญนะคะม้าต้องลดพวกขนมหวานน้ำหวานลูกอมแล้วก็ผลไม้ที่ให้รสหวานจัดนะคะม้าจริงๆผลไม้เนี่ยกินได้แต่ว่าต้องอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะม้าขึ้นอยู่กับน้ำตาลของผลไม้แต่ละชนิดด้วยค่ะ
ลูกสาวม้าเนี่ยเก่งจังเลยค่ะพอดีเลยม้ากำลังจะสั่งอาหารมาทาน ถ้าพวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเรากินอะไรได้บ้างนะ เออมารู้มาว่าพวกข้าวกล้องเนี่ยก็ช่วยได้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะม้าพวกข้าวแป้งและธัญพืชที่ไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้องเนี่ยก็ดีเลยค่ะม้าแล้วก็ให้เน้นอาหารพวกที่มีกากใยสูงอย่างเช่นพวกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะม้า
อืม
หรือม้าลองแบ่งอาหารกระจายเป็นหลายๆมื้อเล็กๆก็ได้นะคะจะช่วยในการควบคุมน้ำตาลได้เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวอากงอ่ะต้องบ่นอีกแน่เลย รายนั้นน่ะติดรสหวานด้วยทั้งที่ตัวเองนะก็เป็นทั้งเบาหวานแล้วก็ความดัน อากงอ่ะชอบบ่นว่าทำอาหารทั้งทีทำไมต้องทำอะไรให้มันวุ่นวาย แล้วเนี่ยอากงก็ยังเป็นไตเสื่อมอีกด้วยนะ หืมมาไม่รู้จะบอกอากงยังไงเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังความสำคัญในการควบคุมอาหารจากนักกำหนดอาหารท่านอาจารย์ดรปรารถนาตปณีกันก่อนดีกว่าค่ะ
โรคเบาหวานชนิดที่ 2 คือภาวะที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้ตามปกติ เนื่องจากฮอร์โมนที่เรียกชื่อว่าอินซูลิน หรือฮอร์โมนที่ทำหน้าที่คล้ายกับรถบรรทุกที่ขนน้ำตาลจากเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อให้เซลล์นำไปใช้ต่อ ทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือไม่เพียงพอต่อการขนน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ค่ะ จึงทำให้มีน้ำตาลอยู่ในเลือดในปริมาณที่สูงเกินกว่าค่าปกติ อาหารที่รับประทานเข้าไป เช่น ข้าว แป้ง ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ นมและไข่ค่ะ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นทั้งสิ้น แต่ส่งผลมากและน้อยหรือแตกต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดและปริมาณของอาหารที่รับประทานเข้าไป อาหารพวกข้าวแป้งและนมมีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนประกอบ สามารถย่อยเป็นน้ำตาลได้ จะส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าอาหารกลุ่มอื่น โดยเฉพาะอาหารประเภทที่มีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบหลัก เนื่องจากน้ำตาลสามารถย่อยและดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ได้ง่าย น้ำตาลจึงเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็ว เช่นเดียวกับผลไม้ที่มีรสหวานนะคะ กลุ่มข้าวแป้งที่ผ่านกระบวนการการขัดสี ได้แก่พวกข้าวขาว ขนมปังก็เช่นเดียวกัน การย่อยและการดูดซึมจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว หากผู้ป่วยรับประทานอาหารที่สามารถย่อยไปเป็นน้ำตาลและดูดซึมได้ง่าย จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นหลังมื้ออาหาร หากไม่ปรับเปลี่ยนการบริโภคอาหารไม่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด จะส่งผลต่อภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานควรเน้นรับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผัก ข้าวแป้ง และธัญพืชที่ไม่ขัดสีข้าวแป้งและธัญพืชที่ไม่ขัดสีแนะนำบริโภค 2-4 ทัพพี ในส่วนของผลไม้สามารถรับประทานได้แต่จำกัดปริมาณในแต่ละครั้งที่รับประทานต่อมื้อ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้สูงขึ้นหลังมื้ออาหาร นอกจากนี้การกระจายมื้ออาหารออกเป็นมื้อเล็กๆหลายๆมื้อยังมีส่วนช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ หนึ่งในภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานคือภาวะไตเสื่อม การที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงส่งผลต่อผนังเซลล์ในหลอดเลือดฝอยของไตทำให้ไตทำงานผิดปกติ กรองของเสียได้น้อยลง การทำงานของไตลดลง เกิดเป็นโรคไตเรื้อรัง ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะไตเสื่อมร่วมด้วย ควรระวังเรื่องปริมาณโปรตีน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และโซเดียม การจำกัดปริมาณโปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ขึ้นอยู่กับระดับการทำงานของไต ควรรับประทานตามปริมาณที่นักกำหนดอาหารหรือแพทย์แนะนำ หากมีระดับโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสในเลือดสูงกว่าเกณฑ์ปกติ แนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีปริมาณโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และโซเดียมสูง ยกตัวอย่างอาหารเช่น หมวดข้าวแป้ง ผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง อาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง และอาหารที่มีโซเดียมสูง ควรอ่านฉลากก่อนซื้อ เพราะหากมีการใช้เกลือโพแทสเซียมควรหลีกเลี่ยง สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าจะมีการจำกัดปริมาณและชนิดอาหาร แต่ผู้ป่วยเบาหวานยังควรได้รับอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่ เพื่อให้ได้รับปริมาณอาหาร สารอาหารที่เพียงพอและปริมาณพอเหมาะกับพลังงานที่ใช้ในแต่ละวัน เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหนักตัวเกิน หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงและมีรสจัด เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานค่ะ
ทีนี้นะม้าจะได้ไปบอกอากงได้ว่ามันอันตรายแค่ไหนอะไรที่ควรกินและอะไรที่ควรระวัง
ดีเลยค่ะม้าก่อนสั่งก่อนซื้อเนี่ยต้องคิดก่อนนะคะ
อืม นี่งั้นมื้อว่างวันนี้เรากินอะไรกันดี ที่กินแล้วน้ำตาลในเลือดจะไม่สูงปรี๊ด แอปเปิลสักลูกชาดำเย็นไม่ใส่น้ำตาลดีไหมคะลูก
ดีค่ะ